บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ ในหัวข้อเรื่อง ความยับยั้งชั่งใจอย่างชาญฉลาดในพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้า ข้อที่สี่ถึงข้อสิบเอ็ดและข้อยี่สิบนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้า ข้อที่สี่ถึงข้อสิบเอ็ด และ ข้อยี่สิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระราชาทรงให้เสถียรภาพแก่แผ่นดินด้วยความยุติธรรม แต่องค์ที่ทรงบีบคั้นเอาของกำนัล ก็ทำให้แผ่นดินย่อยยับ คนที่ป้อยอเพื่อนบ้านของตน ย่อมกางข่ายไว้ดักเท้าของเขา คนชั่วติดกับอยู่ในความทรยศของตน แต่คนชอบธรรม ร้องเพลงและเปรมปรี คนชอบธรรมรู้จักสิทธิของคนยากจน คนชั่วร้ายไม่เข้าใจความรู้อย่างนี้ คนมักเยาะเย้ยกระทำบ้านเมืองให้ลุกเป็นไฟ แต่ปราชญ์แปลความโกรธเกรี้ยวไปเสีย ถ้าปราชญ์มีเรื่องโต้เถียงกับคนโง่ คนโง่ก็ดุเดือด ทั้งหัวเราะและไม่มีวันสงบลงได้ คนที่กระหายเลือดย่อมเกลียดคนที่ไร้ตำหนิ และคนชั่วร้ายแสวงชีวิตของเขา คนโง่ย่อมให้ความโกรธของเขาพุ่งออกมาเต็มที่ แต่ปราชญ์ย่อมยับยั้งโทสะไว้เงียบๆ เจ้าเห็นคนที่ปากไวหรือ ยังมีหวัง ในคนโง่มากกว่าเขา คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบเก้าเตือนเราให้ยับยั้ง และเอาชนะความโกรธ ซึ่งมีถ้อยคำกล่าวดังนี้ว่าปราชญ์แปลความโกรธเกรี้ยวไปเสีย ในขณะที่คนโง่ย่อมให้ความโกรธของเขาพุ่งออกมาเต็มที่ คนเจ้าอารมณ์ย่อมเร้าการวิวาทและคนที่มักโกรธก็เป็นเหตุให้มีการทรยศมากขึ้น นะครับ คุณผู้ฟังครับ ความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ส่งผลให้เกิดฆาตกรรมครั้งแรกของมนุษยชาติ พระเจ้าทรงเตือนคาอินให้ควบคุมความโกรธของตน โดยเกรงว่าความโกรธจะครอบงำเขา คาอินตกอยู่ในอำนาจของความโกรธ จึงฆ่าน้องชายของตนอย่างเลือดเย็น คุณผู้ฟังครับโมเสสก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับท่านได้สังหารนายงานชาวอียิปต์ในช่วงเวลาที่เดือดดาล หลายปีต่อมาด้วยความโกรธต่อคำบ่นไม่หยุดหย่อนของคนอิสราเอล โมเสสไม่เชื่อฟังพระเจ้าและทำให้พระองค์เสื่อมเสียพระเกียรติและยังดูหมิ่นประชากรของพระเจ้าอย่างไม่เห็นอกเห็นใจโดยใช้ไม้เท้าตีหินนะครับผู้ประพันธ์เพลงสดุดีกล่าวว่า เพราะพวกเขาทำให้จิตใจของโมเสสขมขื่นและริมฝีปากของโมเสสพูดถ้อยคำหุนหัน แท้จริงแล้ว คนโมโหร้ายประพฤติโง่เขลา เปาโลก็เตือนว่าในยามโกรธท่านอย่าทำบาปและอย่าให้โอกาสแก่มารนะครับ คุณผู้ฟังครับ หลังการสูญเสียมหาศาลที่เกตตี้สเบิร์กในสงครามกลางเมืองอเมริกา ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นายพลโรเบิร์ตอีลีได้นำกองกำลังที่ถูกตีพ่ายกลับไปยังดินแดนฝ่ายใต้ ฝนที่ตกหนักจนแม่น้ำโปโตแมกเอ่อล้นขัดขวางการถอยทัพของเขา ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์น บอกให้นายพลจอร์จมีดบุกโจมตีแต่ทหารของมีดเหนื่อยล้าพอๆกับทหารของลีเขาจึงให้กองทัพของเขาพัก คุณผู้ฟังครับลินคอล์นหยิบปากกาขนนกขึ้นมาเขียนจดหมายซึ่งเขาสารภาพว่าเขาทุกข์ใจอย่างเหลือล้น ที่มีดฝ่าฝืนคำสั่งให้ไล่ล่าลี บนซองได้ปรากฏข้อความที่ประธานาธิบดีเขียนด้วยลายมือว่า ถึงนายพลมีดไม่เคยส่งหรือลงนาม และก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะครับเป็นเวลานานก่อนสมัยของลินคอล์น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่อีกผู้หนึ่งก็ตระหนักถึงความสำคัญ ของการควบคุมอารมณ์ของเรา ไม่ว่าจะมีเหตุผลเพียงใด ความโกรธก็นับว่าเป็นพลังที่มีอำนาจและอันตราย เจ้าเห็นคนที่ปากไวหรือ กษัตริย์โซโลมอนถาม ยังมีหวังในคนโง่มากกว่าเขา โซโลมอนทรงทราบว่าพระราชาทรงให้เสถียรภาพแก่แผ่นดินด้วยความยุติธรรม และทรงเข้าใจว่าคนโง่ย่อมให้ความโกรธของเขาพุ่งออกมาเต็มที่แต่ปราชญ์ย่อมยับยั้งโทสะไว้เงียบๆและในท้ายที่สุดการไม่ส่งจดหมายฉบับนั้นได้ช่วยป้องกันลินคอล์นจากการทำลายขวัญกำลังใจนายพลระดับสูงของเขา ช่วยให้ชนะสงคราม และมีส่วนในการเยียวยาประเทศชาติ คุณผู้ฟังครับ เราควรเรียนรู้จากแบบอย่างในการยับยั้งชั่งใจอันชาญฉลาดของเขา คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลา คิดและก็ใคร่ครวญดูว่า เหตุใดการระบายอารมณ์ของคุณด้วยความระมัดระวังจึงเป็นเรื่องสำคัญ และ คุณจะทำเช่นนี้ได้อย่างไร ในครั้งต่อไปที่คุณมีอารมณ์โกรธ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอมอบอารมณ์ของข้าพระองค์ให้กับพระองค์เพื่อพระวิญญาณของพระองค์จะช่วยให้ข้าพระองค์หลีกเลี่ยงการพูดโดย ไม่ยั้งคิด และขอพึ่งพาในองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฟหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
อย่าปล่อยเวลา ผ่านพ้นออกไป อย่าปล่อยให้เราสูญความสัมพันธ์ โกรธกันเพียงไรให้เพียงชั่วคืนอย่ามัวขุ่นเคืองในความรู้สึกขอเพียงอภัยให้กันเพื่อวันที่ดีก ลับมา อย่าจดอย่าจำกับสิ่งเลวร้าย หากสิ่งนั้นทำให้เราไกลห่าง อาจมีบางคราวไม่เห็นตรงกัน ไม่เป็นดังหวังและดังตั้งใจขอเพียงอภัยให้กันเท่านั้นก็คงเพียงพอ เปรียบกับความรักของพระเยซู พระองค์ทรงยอมอภัยให้เราทุกคน เจ็บปวดเพียงใดยังไงรวดร้าวใจแค่ไหน พระองค์ยังไม่วายยอมตายเพื่อเราเป็นไทย อย่าโกรธกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นรักโกรธกันแล้วทุกข์เปล่า ผิดไปไม่เห็นเป็นไร ขอเพียงแต่ยอมเปิดจิตและใจ ให้องค์พระเยซูนำพวกเรา ดัง เดิม เปรียบกับความรักของพระเยซู พระองค์ทรงยอมอภัยให้เราทุกคน เจ็บปวดเพียงใดยังไงรวดร้าวใจแค่ไหน พระองค์ยังไม่วายยอมตายเพื่อเราเป็นไทย อย่าโกรธกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นรักโกรธกันแล้วทุกข์เปล่า ผิดไปไม่เห็นเป็นไร ขอเพียงแต่ยอมเปิดจิตและใจ ให้องค์พระเยซูนำพวกเรา ดังเดิม